สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเซลต้านะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ Isuzu D-Max สีเทาแลมโบปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาในราคา สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนงวดเพียง เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับ Isuzu D-Max สีเทาแลมโบตัวนี้นะครับ จัดทรงลงล้อ ลงแม็กยางใหม่ แม็กใหม่ให้เรียบร้อยครับผม เป็นปีใหม่เลยนะครับ แล้วผมจะพามาดูรอบๆคันครับผม ก็ชุดแต่งด้านหลังนะครับ นี่นะครับตัวรอบคันเอาละครับ ตอนนี้ผมก็พาเข้ามาดูด้านในรถนะครับ ภายในตัวรถ เป็นเบาะนะครับ เบาะสีดำนั่งสบายครับ กว้างขวางนะครับ ผม ตัวนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ผม มีทั้งหมดหกเกียร์นะครับ ตัวนี้ได้ทั้งปีใหม่แล้วก็ไมล์น้อยด้วยนะครับ ไมล์แค่สามหมื่นหกพันโลเองครับผมแต่ผมจะลองสตาร์ทให้ดูนะครับ ฟังเสียงดูนะครับผม นี่ครับ เครื่องเดิมๆเสียงนิ่มมากเลยครับผม ถูกใจวัยรุ่นแน่นอนครับผม ใครที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ผมเซลต้านะครับ โทร ศูนย์ หก สาม หก สอง สี่ สอง สี่ หก เก้า ครับผม